สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมป้า
สวัสดีครับแอดมิน
ค่ะ
ครับผม
ทุกท่านทุกคน
อืม
สวัสดี
และสวัสดี
ค่ะ
อย่างก่อนล่ะ
เอาตามมักรถ
เอาไหมเนาะเอาไหมเนาะ
อืม
เออว่าเป็นยังดอกพ่อ
เอาไม่เราว่ามีหยังหรอก
<laughs> ว่า
สวัสดีทีมงาน
นำรถ
YouTube มหาเฮง
สวัสดี
อืม
มหาเฮงแล้วพ่อสบายพารวยบ่
ค่ะ
เอาเด้อ
เออ
กินอิ่มแล้วบ่เขา
อิ่มแล้ว
ว้าเรียบร้อยแล้วเด้อบาดนะ
เฮ็ดจังไดกับเขาวนี่ไปเอามาใส่คือจังเฮ็ดแซ่บเฮ็ดนัวแท้
ก็
เอาใส่ชูรสเนาะ
ติ
<laughs>
ไปกินอยู่ไสก็ได้กลับมากินอยู่นี่แหมโอ้
เออ
โอ้
แล้วคือฮอดได้ตลอดเวลาเนาะ
โอ้คิดฮอดตลอดเวลา
เออ
เออ
ได้อรรถรสแม่นบ่
โอ้อะไร
มี
เออ
อรรถรส
อย่างแหน่
โอ้
ส้มตำ
ส้มตำ
ไก่
อืม
ส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่างลาบก้อยซอยแซ่
ย่าง มื้อนี้บ่แม่นซอยจุพร้อมบ่
โอ้เกือบตัวนี้
อืม
เพิ่นคิดไว้เพิ่นญาติลืมมันจะว่าในจ่ายเงิน
<laughs>
บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ
เป๊ปซี่ก็มีเด้
เออ
เออ
กินข้าวแล้วได้นอนพักผ่อนอีกนั่งเล่น
มีหม่องนั่งหม่องที่จอด
เย็น
เออ
รถสะดวกสบาย
สบาย หน่อย
เออ
ครับ
FC ครับ
เอา กินข้าวอิ่มแล้ว
อืม
ครับ
สิ
โอ้ย
เว้าความฝันให้ฟังมัน
สิฝากแนวทางไว้เด็ด
บาดนี้ก็ โอ้มีแนวฝากตอน FC ที่บาดนี้
ฝันคักคักเลย
เฮ้ย
ๆว้าโธ่
คิดฮอดอยู่ว่า
เป็นจังได
ผู้ใดสิถ่ายทอดความฝันนี่ให้FC ฟังเนาะบัดนี้ว่า
โอ้
เพราะว่า
พี่น้องเอ้ย
งวดนี้คือมันฝัน 2-3 คืนซ้อนกันเด้
ฝันแบบเดียวกันนี่บ่
สาม
มันก็คิดว่าน่าจะเป็น ฝันคล้ายๆกัน
อ๋อ
อ
ลักษณะเดียวกัน
ื ม
คืนแรกนั่น
ครับ
ฟังให้ดีนะ
ฟังดี
ฟังเลย
ฟังให้ดี
ฟังด้วยกันเพื่อพ่อแม่พี่น้อง
ฟังดีๆ FC ครับบัดนี้
ฝันคืนแรกอ่ะ วันเห็นพระมี แต่พระมาเต็ม
โอ
อยู่หั่น้
พระ
แต่ว่า สิมีพระ
ๆอืม
สององค์ที่เพิ่นเป็นพระผู้ใหญ่เพิ่นวางสิ
พระผู้ใหญ่สององค์
โอ
พระผู้ใหญ่มีสององค์
้ ครับผม
แต่ว่าบัดที่นี่ผมดันได้ห่มเหลืองนำแต่ว่าบ่ได้แท้หัวโลนเด้
โอ้
ผมเลยกลายเป็นท่านเลยกลายเป็นห่มเหลืองสาม
โอ
แต่ว่าเพิ่นบอกว่ามันมีพระผู้ใหญ่นั่น
้ สอง
สององค์เพิ่นนอนอยู่เพิ่นว่า นอนอยู่หันองค์หนึ่งนอนอยู่หันองค์หนึ่งอยู่
อืม
นอนอยู่เด้
นอน
นอนแต่ว่าบ่แม่นพระตายเด้
โอ้ครับ
ครับ
เพิ่นเว้าอยู่เพิ่นว่าเพิ่นเป็นพระผู้ใหญ่
อืม
เพิ่นพระเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบล
อ่า
มานำกัน
ขนาดนั้นมาต่อไป
อ่า
ว่าเป็นพระผู้ใหญ่ได้กราบเพิ่นอยู่
ครับผม
เพิ่นพอผมไปกราบเพิ่นเพิ่นเลยเอา พระให้พวงหนึ่ง
โอ้
วัตถุมงคลนะบ่
ฮะ
วัตถุมงคล
เป็นฮะ
เป็นวัตถุมงคล
เป็นวัตถุมงคล เป็นวัตถุมงคลใส่ข้อให้ของข้อให้นับองค์บ่ได้เต็มเลย
ครับผม โอ
หลาย
พ่อ้ มีแต่พระ ก็ถอด อันนั้นคืนแรกฝันวางสั้น
ครับผม
เพิ่นเอาของมาให้จังซั่น
แมน
อืม
นั่นล่ะ ผมก็เลยว่าห่วยพระมันเป็นหยังไงล่ะ
ค่ะ
ตีพระ เป็น พระเป็นแปดบ่
พระพุทธรูป
ผมว่าต้องมีแปดเด้
เป็นยังไง
อืม
พระผู้ใหญ่เด้ใหญ่เด้
เนาะ ขั้นตีขั้นเขาสิตีเป็นเลขเนาะ
เออเออ
อ่า
ตีเป็นเลขผมว่าเป็นแปดนี่พระผู้ใหญ่เป็นเก้านำบ่
อ่า
เออ
89บ่ฮะ
มีโอกาส
28 289บ่หรือ389ประมาณนี้
โอ
อ๋อ
้
บ่
ครับ
ซึ่ง ยามมื้อเช้า
อืม
มันก็สิเป็นวันพระอันบ่
โอ
เออ
ก็ยามเช้าตื่นมาเป็นวันพระมาจุด
้
ฝันคืนวันศีล
ธูป
อืม
ฝันคืนวันศีลหน่อย
มาจุดธูปก็คืนวันศีลนั่นแหละแต่ว่าพ่อทราบว่าย้ายเราไปจุดธูป
อ่า
ขอ ดันได้389
เออ
โอ้จุดถูก
แม่น
อืม
บอกเลยว่า แม่นละบาดนี้
โอ
เออ้
มันตรงกันกับความฝัน ผมเลยว่า ใครสิถ่ายทอดให้น้อก็เลยว่า
โอ
โอ้
สิ
ถ่ายอยู่บ่เถอะ
้
นานมาแท้แท้
ถ่ายอยู่ถ่าย FC
โอ
ให้แอด้มินมาแล้วพอ FC จะได้รับรู้นำมันนะ
เออ ครับผม
โอ้ครับอืม
โอ้ฟันดีฟันดี
คืนที่สอง
ฮะ
คืนที่สองบัดนี้
ที่นี่ผมก็เลยเอา ผมตรงกันมันบ่
เออ
ผมว่าจังได๋ก็เป็น83 หรือ89
อ๋อ
อ่า
หรือ28 ไปจังซี่
อ๋อ เออเออ
มี2มี8มี
อ่า
เออ
3บ่แต่ว่าเก้านี่ตีใส่แค่ว่าพระผู้ใหญ่
เออ
แม่นบ่
ครับ
ซึ่งมันมาตรงกันกับอันเลขถูก
อืม
อืม
89ก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีเก้านำ
โอ้
แต่ในใจผมคิดว่าต้องเป็น28ถึง38ล่ะ
อืม
อืม
โอ้
คือมักตัวนี้อยู่แล้ว
แต่ว่ามัก8นะ
อ่าติดแปด
อืม
มักแปด
ติดแปด
เป็นหยังคือว่า2
ค่ะ
พระผู้ใหญ่มี2องค์มันบ่
อืมอืม
อืม
แล้วเป็นหยังคือว่ามี3ห่มเหลือง3
อืม
นับจากของเส้นน้ำ
กับ แม่น เลยคิดว่าเป็นตัวนั้น
อืม
ละ
อืม
มาที่นี่คืนที่สอง
เออ
ผมหลังจากที่จุดธูปแล้วผมก็เอาหลังจากที่ฝันแล้วมาจุดธูปแล้วผมก็เอา389ไปนอน
โอ้ไปเสี่ยง
389
เอาไปเสี่ยง
ฝัน
โอ้ 389
389
389กับ38 83บ่ได้เสี่ยง28เด้
อ่า
เออเออ
ที่นี่มาฝันว่า คืนที่สองนะ
ครับ
ฝันว่า เขามาจัดงานเลี้ยง กินเลี้ยงกัน
อืม
เอ๊ะเลย
เต็มอยู่เด้อนี่
อืม
จักมันอยู่ไสแต่ว่าปรากฏว่าเป็นเฮียนเจ้าของมัน
อืม
อืม
หากสิบ่จักมันหลังใดบ่ฮู้
อืม
อืม
ล่ะคนมาจัดงานกินเลี้ยง
เออ
มีคนมาแบบเต็มเลยเอา ที่นี่เขาเอารางวัลมาให้ผม
อืม
เขาเอาสร้อยข้อทองคำมาให้
เออ
สอยข้อทองคำเลย
แม่น
โอ้
เส้นทอจังสิเนาะ
อืม ใส่ข้อ
อืม
มันว่า 5 บาทกับ10
ทองคำ
บาทละ
อ่า
เอา
รางวัลหนักตัวนี้ รางวัลหนัก
รางวัลมาให้
อืม
รางวัลมาให้กินเลี้ยงแล้วเขาเอารางวัลให้ สร้อยทองคำ
อืม
นั่นล่ะผมเลยว่า มันน่าจะเข้านะ
เออเออเออ
ตามเลขที่เจ้าของเสี่ยงไว้นะ
อืม
ก็ลองเสี่ยงดวงเบิ่งเนาะ
อืมครับผม
นั่นล่ะ
อื
ลองเสี่ยงดวงเบิ่ง
ม
เลขกลาง
อืม
เลขบน
อืมเป็นได้ว่าทั้งบนทั้งล่างเนาะ
แม่น
อืม
เห็นได้ทั้งหมด
ชุดได้ก่อนนะพ่อเอาไปเสี่ยงนี่389บ่
แต่ว่าเลขบนน่าจะมี8เพราะว่าพระเพิ่น พระองค์ผู้ใหญ่เพิ่นยับขึ้นไปนอนตึงๆพระองค์หนึ่งเพิ่นนอนต่ำลงมาจังซี่แหม
อืม เออ
อืม
นั่นล่ะ8เอา
389กับ289บ่ คิดว่า
จับใส่เอาผมว่ามี2มี3มี8
มีสองมีสามมีแปดมันก็ใส่กันนั่นแหละ283 เลยเนาะ
มี2 มี3มี8มี9
อืมมีเก้า
อืม
38 39
9 คือ9มันเป็นเลขร่อง
อืม
อืม
โอ้ มีสองมีสามมีแปดมีเก้า
แต่ว่าเลขหลักคือ8
อ๋อ
โอ้เน้นคือเด่นเด่นก็คือแปด
เด่นคือ8
อืม
โอ้
อาจจะเป็น83 82หรือ 89
เออ
ครับผม
ประมาณนี้
โอ
ที่แน่ๆมีเลขสี่ตัว
้
งาน
มีสอง มีแปด
อืม
สาม
มีสาม
อืม
มีเก้า
ก็เลขร่อง
โอ
อืม้
ที่แน่ๆตัวเด่นนี่สามตัว
เด่น8เด่น8
โอ้เด่นแปด
งาน นั่นล่ะ เอาลองเสียงดวงเบิง
อืม
ลองเสียงเบิง
ก็จะเป็นยังไงล่ะพ่อไว้
เพื่อมีโชคอะ
ก็จะเป็นสองแปดสามมีตัวท็อป
เออ เออ
2 8 9 9ตัวรองในเพิ่นว่า แต่วนอยู่ในนี่นะพี่น้องมีเลขสี่ตัว คือสิ983ไปจังซี่
เลขทูบเลย389
อืมโอ้เลขทูป389
ที่แน่ๆก็เอาเลขธูปนี่ไปเสี่ยง
แม่น
ได้ใส่
แม่น
ก็คือเอา389นี่เอาไปเสี่ยง
เอาผมเอา83
ครับ
ไปเสี่ยงกับ
83
389ไปเสี่ยง
ครับ
กับไอ้28น่ะ
อ่า
ไอ้ 82อ่ะ
อืม
อ่า
นั่นล่ะ
อืม
ไปเสี่ยง
แล้วก็มี
คืนที่สองก็เลยฝันว่า เขาจัดงานเลี้ยงกัน
อืม
อื
จัดงานเลี้ยงกันคือเลี้ยงสังสรรค์ให้
ม อืม
เจ้าภาพก็คือผมนั่นล่ะ
ครับผม
เขาเอาสร้อยคอทองคำมาให้นะ
โอ้
นั่นล่ะ
เอา
อันนี้คือคืนที่สองเนาะ
ครับ
ครับผม
แต่ว่าคืนที่สามมานี่
เออ
มันก็ฝันแปลกๆมันบ่คืออันนี้ มันที่ว่าฝันเด็กน้อย
อืม
โอ
อื้ ม
ที่ฟันเห็นนิดหน่อย
เอาพิจารณาไปครับผมเนาะ
อืม
ให้เป็นแนวทาง เนาะที่แน่ๆก็มี3มี8มี9
อืม
เนาะ 38 83 28
พื้นที่เต็ม
นั่นล่ะ
82 สำหรับ
เขียนตัวใหญ่เลย
พ่อเพชรได้พี่น้องเด้อ
อืม
ขอมีโชคมีหมาน้ำกัน เนาะเป็นความฝันของพ่อเพิ่น
เอาครบสูตรพ่อยกจักบาทดูพ่อ
ฮะ
ยกจักบาทดู
อืม
อ้าวเลขลาง
เอาเหล็กล่างท่าน
ปิดแล้วบ่
บ่แล้วท่านได้ไปที่พ่อได้แล้ว
ฮะ เอาล่างพ่อบ่
ล่างมาเช็ดเอา
เลขลางน่าจะเป็นเลขตัวเก่า
ตัวเก่า
สำหรับล่างด้วยพี่น้อง
14
เพราะว่าคืนที่สาม
เออ
คืนที่3บาทนี่
ฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อย
โอ
พ่อสบายจบแล้วว่ะ
้
พอเด็กน้อยไม่ให้อุ้มมันให้กินปิ้งไก่อ่ะ
เปลี่ยน
โอ้คืนที่3บาทพี่น้องฟังชัดๆอืม
เออคืนที่สามบาทนี้
มันเป็นเลขลางบ่เลขเก่าบ่
เออ
ตีเป็นซีนึงได้เนี่ย
เออ
อืม
พันว่าได้อุ้มเด็กน้อย
แม่น
เด็กน้อยให้
ให้อยากกินปิ้งไก่พ่อยังเพชร
เอาอยากกินปิ้งไก่
โอ้
อยากเป็นปิ้งไก่ผู้ใดหรอกว่า
เอาปกติมันให้อยากกินนมอยากกินขนมเนาะ
เออแม่น อยากกินปิ้งไก่
อืม
อยากกินปิ้งไก่
ครับ
เขาก็10 บาทนี่หรอวะ
อะไร
ค่าปิ้งไก่นะข้าวน้ำ10 บาท
ไปซื้อมาให้เด็กน้อยกิน
เออ เขา 10 บาท
เอา ปิ้งไก่10 บาท
แม่น
เอาบ่แม่น10 10นี่บ่
จักแล้วล่ะ
อืม
นี่
โอ
10
้
ที่เป็นเลขล้างไว้
อืมเหล็กล่างเหล็กล่าง
โอ้ลาง
มันฝันรุ่นเด้
มันฝันรุ่น
ครับผม เอา10พร้อมจักหน่อย
อืม
ปิ้งไก่10 บาท
แต่ว่าตัวเด่นขึ้นนี่แหละเนาะพ่อเนาะ
แม่น
โอ
เอา มีตัว้กัน
เอานั่นแหละเสียงดวงเบิ้ง
อ่า
ครับผม
อืม
หาเทียมีโชคมี
อ่า
หมาน
อ่า
ก็อย่าลืมเด้อ
อืม
ร้าน
มาอุดหนุนส้มตำอุดร
โอ้ส้มตำอุดร
อืม
ส้มตำอุดรร้านลุงเพชรอยู่บ้านยางซ่องนี่แหละ
เอาครับผมเอาชู
อ่า
ตำบลนาบัวอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนี่แหละฮะ
จักหน่อยชูจักหน่อยนะพ่อ
ให้เฮงๆปังๆ
อืมอืม
เอา
รวยๆนะคะ
ยก เอายกมัน
เอา
เอา
งวดนี้เด้อนี่เด้อ
ฮะ
วันนี้
อืม
งวดนี้ล่ะ
อืม
แจ้งเอา
อ่า
อืม
อ่า
อ่า
อืมจบแล้ว
ฮะ
รวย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 ค่ะ
จบแล้วเลขถูกเรียบร้อยแล้ว
จนแล้วลูกทูบเป็นเลขนี้เด้อเลขทูบ389นี่
อืม โอ้
อ่า
ก็หลังจากที่ได้
โอ้
เลขทูบครับที่ว่าฝันขึ้นแรกกัน
ค่ะ
มันก็เป็นตัวเลขออกมานี่แหละนี่
โอ้ค่ะ
อื
เด่น 8
ม
เป็นแปด
มี8มี2มี3แล้วก็9
อืม
อืม
9ร่อง
อืม
เพราะว่าเป็นพระผู้ใหญ่เนาะ
ตัวร่องไว้
อืม
เอาเพิ่งเอา
ค่ะ เฮงๆปังๆ
ครับผม
ตามนี้
รวยๆนะคะ
เฮงๆปังๆไปด้วยครับพี่ครับ
เอา
เอาตามนั้นเนาะครับเนาะ
อ่า
แต่ว่า
สำหรับแนวทางก็
ครบวงจรเบิด
อืม
ครับ
ครับผม
ครับผม
ตามนี้แหละอย่าทายโดนไหลความรอมันจะหาย
ตัวเน้นๆคือ389กับ
<laughs>
อืม
41
อืม
อ่า
ครับ
ล่าง
ล่าง
จับเอาฟังเอา
เลขราง41
ครับ
อืม
บ่10กับ41
นี่แหละ
คำเป็น14ได้เห็นไหน
ฮะ
คำเป็น14เด้
41
ก็เลขตัวเดียวกัน
กัน
ครับเอาเองเพิ่นปู เพิ่นเสียงดวงเพิ่นก็เอาอยู่แล้ว
14นี่บ่เป็น104ดิ
เออ
เอาจากอะไรล่ะ
เอา14นี่
อืม
104นี่สามตัวนี่เออ14นะ
บ่ เอาก็ว่ากันไป
เอาวนกันเนาะครับน้อยสิ
แล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวง
ให้ร่ำให้รวยครับ FC ครับ
ครับผม
เอา
เอาสำหรับแนวทางพ่อเพชรครับผมเนาะ
โอเคเนาะ
โชคมา
โชคมานโชคมานทุกคนทุกคนเด้อ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
ได้สอง